กินข้าวกันทุกคน ไข่ต้ม <coughs> น้ำพริกกะปิเดิมนะ น้ำจิ้มแซ่บ นี่ผักไปเก็บมาจากในคลอง ผักกระชูด แล้วก็อะไรผักบุ้งนะ แล้วก็มีหน่อไม้ ผัดเมื่อวานหน่อไม้เหลือเลยผัดหวานๆไม่ต้องใส่อะไรแบบกินแบบนี้ เรามากินข้าวกันดีกว่า ผักกระชูดก็มีประโยชน์นะ สารพัดโรค แก้ได้สารพัดอย่างสมุนไพรหมด มาหม่ำข้าวกันดีกว่า กินง่ายอยู่ง่ายสบายๆนะคะผักเนี่ยปลอดสารทั้งนั้นเลย น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิต้องมีโรยด้วยนี่เลยนะ พริกขี้หนูสวนนะ เนี่ยเป็นมื้อที่อร่อยทุกสุดที่สุดทุกมื้อเพราะว่าชอบกินน้ำพริกผักต้องมีทุกมื้อทุกเวลา ผักบุ้งเหรอคะ ผักทุกอย่างต้องต้มเปื่อยหมด เพราะเรามีอายุแล้วควันจะไม่ค่อยดี ไข่ต้ม แค่นี้แล้วค่ะไม่ต้องอะไรมากมาย น้ำจิ้มแซ่บ เพื่อสุขภาพมีอายุแล้วเราไม่ต้องกินอร่อยมากมาย หมูไม่เน้นนะเน้นไข่เน้นปลาเน้นผัก ผักกาดจิ้มเลย อร่อยมากๆนี่ เอาหมูว่าไก่มาแลกก็ไม่ยอม อร่อย ผักไปเปื่อยนะ ผักบุ้งผักกาดต้มไปเปื่อย กินก็ไปละลายในปากเลย อร่อยที่สุด น้ำพริกกะปิเราจะตำข้นๆตามรส แต่ชอบใช้อะไรบ้าง น้ำมะกรูดอร่อยมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับบ๊ายบาย